สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครอยากเติมคุกกี้รันแบบเติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ใครสนใจอยากเติมแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ เพื่อนๆ คนไหนเล่นเกมที่มี auto แต่ไม่มีเวลา ผมขอแนะนำนี่เลยครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ ที่จะมาช่วยคุณให้สบายขึ้นนั่นเอง ปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วก็ยังช่วยฟาร์มได้นะครับ มีทั้งใน Android พี ซี iOS เลยนะครับ หรือใครอยากเปิดคุกกี้รันสองจอแบบที่ผมเคยทำก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนแพ็กเกจก็มีหลากหลายราคาตามกำลังทรัพย์ของเราเลยนะครับ แต่ถ้าอยากคุ้มค่าผมขอแนะนำ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ แพงกว่าแต่สบายกว่าสะดวกกว่า แล้วก็สเปคแรงกว่าเกือบ สาม เท่าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่ง challenge คุกกี้บลอสซัมโหมดปกติแบบเลเวลไม่เต็มนะครับ คุกกี้เลเวลเจ็ดสัตว์เลี้ยงเลเวลสามนะครับ candy เลเวลห้าเนาะ สมบัติตามนี้เลยนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ pattern นี้นะครับ กระโดดสองจังหวะแบบย้อย ระหว่าง skill นะครับ พยายามเก็บหมีลุงด้วยนะครับ กระโดดสองจังหวะแบบย้อยนะครับ ลงแท่นแล้วนะครับ รีบกระโดดยื้อสองจังหวะ กระโดดหนึ่งจังหวะพร้อมสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนเหลือหนึ่งไปศูนย์กระโดดยื้อสองจังหวะครับ skill ใกล้จมนะครับ บินสูงปล่อยตกนิดนึง แล้วกระโดดยื้อสองจังหวะนะครับ